สวัสดีค่ะ วันนี้ห้างทองหวังอยากมีนะคะ จะนำจี้นะคะ น้ำหนัก1สลึงมาอัปเดตให้ชมกันนะคะ จะมีหลายแบบแล้วค่ะ ให้ลูกค้าเลือกเลยนะคะ ก็จะมีทั้งคอลเลคชันแบบว่าปีนักษัตรนะคะ แล้วก็วันวาเลนไทน์แล้วก็เป็นแฟชั่นแบบอื่นด้วยนะคะ ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็น จี้ปีฉลูนะคะ ขนาดชิ้นนี้นะคะ จะขนาดสูงนะคะ 2.5 เซนติเมตรค่ะ ชิ้นต่อมานะคะจะเป็นจี้ปลาโลมานะคะ ขนาดความสูงนะคะอยู่ที่ 2.5 เซนติเมตรค่ะ ชิ้นนี้นะคะจะเป็นจี้โอมค่ะ อันนี้จะด้านหลังจะเป็นพ่นทรายนะคะ ส่วนด้านหน้าจะเป็นขัดเงาค่ะ ความสูงนะคะ สูงอยู่ที่ 3 เซนติเมตรค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นจี้รูปตัว E นะคะ ความสูงนะคะสูง 2 เซนติเมตรค่ะ ชิ้นนี้นะคะจะเป็นจี้ปีกุลนะคะ ความสูง 3 เซนติเมตรค่ะ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ชิ้นนี้นะคะจะเป็นจี้ปีขานนะคะ ความสูง 2 เซนติเมตรค่ะ อันนี้ด้านหลังนะคะ ชิ้นนี้นะคะจะเป็นจี้จัตุคามนะคะ ความสูง 2 เซนติเมตรค่ะ ด้านหน้านะคะ ส่วนด้านหลังก็จะประมาณนี้ค่ะ ชิ้นนี้นะคะจะเป็นจี้ สัญลักษณ์โอมนะคะ ความสูง 3.5 เซนติเมตรค่ะ อันนี้ด้านหน้านะคะ ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นจี้ฮกนะคะ หมายถึงความโชคดีแล้วก็ความสุขค่ะ สูง 2 เซนติเมตรนะคะ จี้ชิ้นนี้นะคะ จะเป็นรูปตัวจีนนะคะ มีความหมายว่าเฮงนะคะลูกค้า ความสูงนะคะสูง 2.5 เซนติเมตรค่ะ ชิ้นนี้นะคะจะเป็นจี้ปีลากานะคะ ความสูงสูง 2 เซนติเมตรค่ะ ชิ้นต่อมานะคะจะเป็น ตัวอักษร B นะคะ ความสูงนะคะสูง 2 เซนติเมตรค่ะ ชิ้นนี้นะคะก็เป็นจี้ปีฉลูนะคะ ความสูงสูง 2.5 เซนติเมตรค่ะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นตัวอักษรจีนนะคะ ชิ้นนี้นะคะจะเป็นจี้กิมตุ้งนะคะ ความสูงนะคะสูง 2.5 เซนติเมตรนะคะ ชิ้นนี้นะคะจะเป็นจี้รูปดาวค่ะ ความสูงสูง 2 เซนติเมตรนะคะ ชิ้นนี้นะคะจะเป็นจี้ปลาโลมานะคะ จะเป็นพ่นทรายนะคะ ความสูงสูงอยู่ที่ 2 เซนติเมตรค่ะ ชิ้นนี้นะคะจะเป็นจี้รูปหัวใจลงยาสีชมพูแล้วก็สีออกม่วงๆนะคะ ความสูงนะคะสูง 2 เซนติเมตรค่ะ รวมห่วงนะคะ จี้ชิ้นนี้นะคะเป็นจี้พระพิฆเนศนะคะ จะล้อมด้วยพลอยนะคะ ความสูงสูง 2.5 เซนติเมตรค่ะ ด้านหลังนะคะจะเป็นสัญลักษณ์โอมนะคะ ชิ้นนี้นะคะจะเป็นจี้รูปหัวใจค่ะ ปัดทองคำขาว ความสูงนะคะสูง 2 เซนติเมตรค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นจี้ลูกคิดนะคะ ความสูงนะคะสูง 1 เซนติเมตรค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นจี้รูปเพย์บอยนะคะ ความสูงนะคะสูงอยู่ที่ 2.5 เซนติเมตรนะคะ ชิ้นนี้นะคะจะเป็นจี้รูปมังกรนะคะ ความสูงสูง 2 เซนติเมตรค่ะ ด้านหลังนะคะ ชิ้นนี้นะคะเป็นจี้รูป love นะคะ หัวใจแล้วก็จะมีคำว่า love อยู่ตรงกลางนะคะ ความสูงสูง 2.5 เซนติเมตรนะคะ วาเลนไทน์นี้นะคะ ซื้อให้คุณแฟนได้นะคะ ชิ้นนี้นะคะเป็นจี้ดาวเกี้ยวเดือนนะคะ ความสูงสูง 2 เซนติเมตรนะคะ ลูกค้าน่ารักมากๆเลยค่ะ ชิ้นนี้นะคะเป็นจี้เต่านะคะ ลูกค้า ความสูงนะคะ สูง 2 เซนติเมตรนะคะ หางขยับได้ขาขยับได้แล้วก็หัวขยับได้ด้วยนะคะ ลูกค้า ค่ะ วันนี้ก็อัปเดตจี้นะคะ น้ำหนัก 1 สลึงนะคะ ครบทุกลายที่ได้โชว์ให้ดูแล้วนะคะ หากลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ อยากจะสอบถามเพิ่มเติม สามารถแอดมาที่ LINE แอดที่ขึ้นโชว์บนหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ หรือจะโทรสอบถามได้ที่ 056-227-556 นะคะ ทางร้านนะคะ รับชำระผ่านบัตรเครดิตทุกธนาคารเลยนะคะ ลูกค้า หรือจะผ่อน 0% กับทางร้านก็ได้นะคะ ทางร้านมีบัตรที่ร่วมรายการผ่อน 0% นะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ